ทริปนี้เป็นการเดินทางที่ไม่มีการวางแผนอะไรมากของเราเลย โดยสถานที่ที่เราจะไปสัมผัสในครั้งนี้คืออุทยานแห่งชาติขุนตาล ที่เป็นอุทยานเดียวในประเทศไทยที่มีรถไฟผ่านไปถึงได้ เรานั่งรถไฟรอบ แปดโมงห้าสิบ ที่สถานีเชียงใหม่ในราคา ห้าสิบบาท เราว่านั่งในชั้นปรับอากาศมันไม่ค่อยได้บรรยากาศเท่านั่งในชั้นธรรมดา เพราะมันมองวิวหน้าต่างไม่ได้ไม่ชัดเจน หลังจากที่เรานั่งรถไฟได้ประมาณเกือบชั่วโมง เราก็มาถึงสถานีขุนตาลในที่สุด ก่อนจะขึ้นไปอุทยาน เราเลยแวะชมอุโมงค์รถไฟสักหน่อย แล้วก็มาไหว้ศาลเจ้าพ่อขุนตาลเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางของเรา เขาบอกว่าอุโมงค์รถไฟขุนตาลแห่งนี้ เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเราเลย ได้เวลาที่เราต้องขึ้นไปถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว เราเดินตามทางที่บอกไปยังอุทยาน ในใจคิดว่าระยะทางการเดินขึ้นไปคงไม่น่าลำบากอะไรมากสำหรับเรา เราเดินตามป้ายบอกทางที่ป้ายบอกว่าระยะทางหนึ่งกิโลกว่าๆจะไปถึงหน้าทางเข้าอุทยาน ทางเดินขึ้นมาช่วงแรกๆเราว่าค่อนข้างที่จะเดินง่ายเลย เราว่าใครมาเที่ยวที่อุทยานขุนตาลไม่มีหลงแน่นอน เพราะมีป้ายบอกตลอดทางที่เราเดินเลย เราแนะนำว่าให้พกน้ำดื่มมาด้วยตอนเดินขึ้นไป เพราะต้องใช้แรงมากพอสมควรในการเดินขึ้น แต่ก็มีจุดแวะพักให้เราตามทางเยอะเลย จุดต่อไปจะเป็นทางเดินถนนที่เดินง่ายหน่อยสำหรับเรา และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติขุนตาล หลังจากที่เราจ่ายค่าเข้าอุทยานและค่าเช่าพื้นที่กางเต็นท์เสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่แนะนำให้เดินเข้ามาสอบถามจุดบริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ แล้วพี่เจ้าหน้าที่จะแนะนำจุดการเดินขึ้นไปที่พักของเรา และเราติดต่อยืมถุงนอนด้วยในราคา สามสิบ บาท จุดตรงนี้คงเป็นอีกที่ในการถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวหลายคน มีร้านค้าสวัสดิการให้เราได้ซื้อของกินของใช้ก่อนเราเดินขึ้นไปข้างบนด้วย เจ้าหน้าที่บอกเราว่าให้เราเดินตรงไปเรื่อยๆ จะพบป้ายบอกทางไป เราว่าเสน่ห์ของการมาเที่ยวอุทยานก็คงเป็นการเดินเท้านี่แหละ เดินมาถึงครึ่งทางก็จะมีจุดชมวิวให้เราได้แวะชมความสวยงามของธรรมชาติ แค่เราได้เห็นวิวข้างหน้า ก็ทำให้เราหายเหนื่อยจากการเดินทางได้เลย ธรรมชาติเป็นเหมือนยาวิเศษที่สามารถรักษามนุษย์ให้หายจากความเครียดได้ เดินมาจากจุดที่เราพักได้ไม่นาน ก็มาถึงจุดทางขึ้นไปแต่ละชั้นของดอยขุนตาล พอถึงตรงนี้เราต้องลงชื่อก่อนขึ้นไปกับเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัยของเรา และเราต้องมัดจำขยะด้วยบัตรประจำตัวประชาชน และเราจะได้ถุงดำใส่ขยะคนละหนึ่งใบไปด้วย เดินขึ้นไปได้ไม่นานเราก็มาถึงจุดยุทธศาสตร์ที่หนึ่งหรือจุดชั้นยหนึ่ง ตรงยหนึ่งก็มีบ้านพักให้นักท่องเที่ยวมาพักได้ ในป้ายบอกไว้ว่าอีกหนึ่งกิโลเมตรจะถึงจุดกางเต็นท์ของเรา เดินมาจนเหงื่อท่วมตัวก็มาถึงจุดยอสองหรือชั้นที่สองของดอยขุนตาล ตรงที่เราจะไปกางเต็นท์คือลานต้นสนที่ต้องเดินขึ้นไปกับทางชันๆข้างหน้าเรา พอขึ้นมาถึงจุดนี้เราสามารถเลือกสถานที่กางเต็นท์ที่เราต้องการได้เลย ส่วนเราเลือกกางเต็นท์ใกล้ต้นไม้และผู้คนเล็กน้อย เพื่อจะได้มีเพื่อนเวลาไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เราเชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นเคยกับบรรยากาศการนอนเต็นท์ในช่วงเข้าค่ายลูกเสือกันมาบ้าง หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จ เราเลยออกเดินทางไปสำรวจในจุดยอสาม ซึ่งห่างจากที่กางเต็นท์ของเรา สอง กิโลเมตร ตรงจุดครึ่งทางนี้ก็จะมีศาลาให้เราได้นั่งพักหายเหนื่อย วิวระยะทางที่เดินไปก็สวยมากพอสมควรเลย แล้วเราก็เดินทางมาถึงชั้นยอสาม เราเลยแวะเข้าไปชมบรรยากาศข้างใน เห็นป้ายบอกว่าข้างในเป็นโบสถ์คริสต์ และเขาบอกว่าจุดชมวิวตรงนี้คือสวยมากด้วย จากนั้นเราเลยตัดสินใจเดินทางไปชั้นยอสี่ต่อ ที่ห่างออกไปอีกหนึ่งกิโลเมตร ระยะทางไม่ไกลมาก แต่ระยะทางนั้นก็โหดพอสมควรเลย ที่มีระยะทางชันขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวดอยขุนตาล ที่อยู่ชั้นสุดท้ายของดอยขุนตาล พอมองชมวิวต่อหน้าเรานั้น ก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นมาและหายเหนื่อยไปชั่วขณะเลย เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกับบรรยากาศภูเขาต้นไม้และสายหมอกมาก พอชมความสวยงามของธรรมชาติจนพอใจแล้ว เราเลยตัดสินใจรีบเดินกลับมา เพราะกลัวมันค่ำก่อนที่จะเดินไปถึงที่พัก บรรยากาศตอนห้าโมงเย็นในป่าค่อนข้างที่จะมืดเร็วมากๆ หลังจากที่เราทำธุระส่วนตัวเสร็จ เราก็กินอาหารมื้อง่ายๆก่อนที่จะได้หลับนอนในคืนนี้ เราตื่นมาในตอนตีสี่ หลังจากเสียงคนข้างนอกคุยกัน ที่จะชวนกันไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในจุดชมวิว เราเลยต้องตื่นทำภารกิจส่วนตัวและเก็บของเตรียมตัวลงไปข้างล่างด้วย โชคดีที่ครั้งนี้มีเพื่อนเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับเราด้วย เราเลยไม่รู้สึกกลัวในการเดินทางมากเท่าไหร่ พี่ๆทั้งสามคนชวนเราคุยตลอดทางเลย เลยทำให้เรามีความสุขอีกครั้งที่ได้พบเจอมิตรภาพร่วมทาง เราเดินมาถึงชั้นยอสามเลยพากันแวะพักให้หายเหนื่อยกันก่อน จากนั้นเลยพากันเดินขึ้นไปต่อ แต่พี่อีกสองคนจะตามขึ้นมาทีหลัง และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงที่หมาย การรอคอยแสงแรกของวันขึ้น ก็คงเป็นความชอบของคนที่ขึ้นมาแบบเราๆ เพราะมันเหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตของมนุษย์ในวันต่อวัน พอแสงสว่างขึ้นมาก็ทำให้เราได้เห็นความงามของผืนป่ามากขึ้นทันที ชมความสวยงามของธรรมชาติพอใจแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางกลับไปที่พักของเราต่อ ตอนเดินลงมาสบายหน่อยเพราะไม่ต้องออกแรงมาก หลังจากที่เราเดินมาถึงตรงจุดที่เราเอาสัมภาระกันไว้ ก็พากันแบกเอากระเป๋าก่อนที่จะเดินทางกลับกัน เราบอกได้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้คุ้มค่ามากๆ เพราะเราได้ทบทวนตัวเองและได้พบมิตรภาพดีๆ ในการเดินทางครั้งนี้